สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะพบกับผมนะฮะ คนเดิมนะกับเกมนี้ เป็นเกมใหม่เนี่ยเพิ่งคือวางจำหน่ายใน Steam 30 ตุลาคม นะครับผม ก็ชื่อเกมว่าด้านซ้ายบนเลย Miscreate นะฮะ ตัวเกมรูปแบบนะฮะนี่ช่อง Inventory โชว์ไว้อ่ะ F1 กดโชว์หันหลังอ่ะ คือ ทรงเกมนี้มันดูเหมือน จะเล่นง่ายๆเหมือน Rush แต่ผสม ด้วยภาพอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนคล้ายๆจะเป็น DayZ Standalone นะ มันก็ปนๆกันไปนะ ตัวเกมยังเป็น Pre-Alpha อยู่นะ คือโคตรมหากาพย์เบต้าเลยทีเดียวแบบ Alpha แบบ แทบจะไม่มีอะไรนะ แต่ก็ นะคนก็มีคนเล่นอยู่เยอะพอสมควรนะ ก็คงมีคนเริ่มทยอยเข้ามาเล่นบ้างแล้วล่ะ ตัวเกมมีชุดให้เก็บนะฮะ โอ้โห ชุดนี้ ดึงออกมาก่อน เปลี่ยนชุด รู้สึกสีเหลืองน่าจะสวย อ๋อ มีสีช่องนั้นนะฮะ การเก็บของอะไรพวกเนี้ย มันเหมือนแบบว่า พอเราใส่เสื้อที่มันใส่ของได้เยอะก็จะมีช่องเพิ่มให้เราใส่นะฮะ เหมือน DayZ เลย ถอดเสื้อออกช่องหายนะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้แทนนะ เสื้อสีเหลือง โอ้ สวยอยู่ ถุงมือมีแล้ว ไม่ต้องใส่ ตอนนี้ของในตัวคือมีครบครับ ขวานกระเป๋าใหญ่ สร้อยคอมาทำไม <laughs> ถุงมือแว่นกันแดด คือเน้นตัวเท่ไว้ ปืนนี่มีนะ แต่ไม่มีกระสุน <laughs> ไล่หาแม็กอยู่ตอนนี้ หายากเหลือเกิน อย่าบอกนะพูดปุ๊บเจอเลยจ้ะ <laughs> โอ้โห เจอกระสุนต่อหน้าต่อตาเลยนะ หยิบแม็กขึ้นมานะ แล้วก็ไว้ในช่องนี้นะ เนี่ย มีอยู่10นัดนะ นี่คือใส่ไปแล้วนะ ไม่ต้อง reload โชว์อะไรเลยฮะ คือเกมนี้มันยังอัลฟาอยู่ก็ยังว่านะ กด alternate ค้างนะ แล้วหันเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาคือเป็น free look นะ คือหันซ้ายหันขวาเนี่ย แต่ตัวเรายังอยู่ที่เดิมนะ ไว้สำหรับดูซ้ายดูขวาแบบว่าเดินเดินอยู่กับที่อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้อ่ะ ก็ basic ของ DayZ เลย คนเล่น DayZ จะรู้ดี เดี๋ยวขอเก็บปืนก่อน เดี๋ยวมันลั่น โอ้นี่สิ่งก่อสร้างเลย เดี๋ยวต้องไปดู ถือขวานก่อน เนี่ย ตัวเกมถือว่าทำมา ณ ตอนนี้แค่เป็น Pre-Alpha ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะ มีรอยเท้าเดินด้วยนะ เวลาเหยียบดิน จะมีรอยเท้า แล้วก็ ตอนนี้ Pre-Alpha มีในเกมมีระบบบรรยากาศคือมีฝนตกด้วย มีหมอกอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ตัวเซิร์ฟเวอร์เป็นแบบว่า อุ๊ย เจอกระสุนอีกแล้ว โอ้โห ทำไมพอถ่ายคลิปปุ๊บกูเจอกระสุนเยอะจังวะ <laughs> ก็ตัวเกมจะเป็น เซิร์ฟเวอร์จะเป็นแบบว่าเหมือน DayZ นะฮะ ประมาณว่าถ้าเซิร์ฟตั้งอยู่สมมุติโซนสิงคโปร์ก็เวลาที่เซิร์ฟตั้ง สมมติเนี่ย เอาเป็นสมมตินะ ผมสมมติเป็นประเทศไทยแล้วกัน เซิร์ฟเวอร์ตั้งเป็นประเทศไทยก็ จะเป็นเวลาจริงของในเกมด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่างงกันเปล่า คือเวลานี้เดินเป็น real time ไม่ใช่ว่าเหมือน WarZ ที่เล่นวันหนึ่งจะมี ขึ้นค่ำกับตอนเช้าสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ คือนี้คือถ้าเซิร์ฟมันอยู่ที่ตอนเช้ามันก็เช้าตามนะครับ ถ้ามันมืดเราก็มืดเลย ต้องรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงกันเลยทีเดียวกว่ามันจะ เช้านะฮะ ก็นับไป แต่เวลาเข้าเซิร์ฟมันจะบอกแล้วว่าเซิร์ฟนี้อยู่ในเวลากี่โมงกี่โมงก็ดีอย่างหนึ่งนะ ตัวเซิร์ฟยัง มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังมีไม่ค่อยมีเซิร์ฟที่เปิดในเอเชียไม่มีเลยดีกว่า มันยังเป็นเซิร์ฟแถวดีสุดคือ200 219 ping นะ ค่าความ lag คือน้อยสุดแล้วนะ100 119 120เนี่ย ก็ตัวเกมมีซ้ายมีขวานะ แลซ้ายแลขวานะฮะอย่างนี้นะอึ๊บหลบมายิงนะ ฮะ นี่นะ ไม่มีอะไร รูปแบบของเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่ามันจะเน้นไปในทางที่ว่าหาของในบ้านมากกว่า ที่จะไปหาตามที่แบบว่า โอ้โหต้องเฮ้ยไปดูในซอกรถดิดูในฟาร์มสิอะไรเงี้ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะณตอนนี้คือบ้านทุกหลังสำคัญหมด และก่อนเข้าบ้าน ควรปิดประตูนะฮะมันจะช่วยคุณได้เยอะ เพราะเกมนี้การกระทำอะไรของเรามันล้วนแล้วแต่มีเสียงนะฮะ เนี่ยเสียงเดินขนาดของผมเนี่ยขนาดเราอยู่กับที่นะหันซ้ายหันขวาเท้ามันลั่นเนี่ย เท้ามันลั่นจะมีเสียงตลอดเวลา นะฮะ วิ่งไป เนี่ย เวลาของเซิร์ฟตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ7 โมง8 โมงแล้วมั้ง นะฮะ คือตอนเข้ามารู้สึกว่าเซิร์ฟยังอยู่เวลาที่ตี 5อันนี้คือผมมาในขอบแดนแถวนี้แล้วล่ะ ไม่ได้แบบว่าอยู่แถวกลางๆของเซิร์ฟของแผนที่ในเกมนะ อยู่แถวๆริมๆเลย ตรงนี้มันไม่ค่อยวุ่นวายดี เราจะค่อยไต่ๆไปทีเอาเจอค้อนนะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะ เอาแต่เก็บไว้หน่อยก็แล้วนะ <laughs> คือเก็บนี่กด F หยิบขึ้นมาเลย นี่ อ้าว อันนี้เก็บไม่ได้ของเต็ม กินซะ เนี่ย หลอดอาหารหลอดอะไรก็อยู่ด้านซ้ายนะ สีแดงที่ขึ้นนี่ไม่ใช่ว่ามันลดนะ คือสีแดง สีออกเลือดหมูแดง เน้นสีเนื้อ ด้านขวาเนี่ย มันออกแนวประมาณว่า ไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือมันเต็มหมดทุกอย่างนะ สภาพร่างกายดีหมดนะ อุ๊ยเจอหมวกกันน็อก อุ้ยหมวกสวยนะเราเนี่ย หมวกสวยแต่เราไม่ชอบใส่หมวกกันน็อก หมายถึงเวลาเล่นในเกมนะ ถ้าจริงๆก็ใส่ก็ดีอะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ในเกมมันไม่เท่ <laughs> ใส่แว่นด้วย คือของแต่ละอย่างนี่เอามาแบบ เอามาทำไม เอามาตกแต่งให้เท่ๆ เห็นด้านขวาไหมกำแพงนั้นก็จะเป็นกำแพงไม้นะที่ทางผู้พัฒนายังกั้นทางอยู่ไม่ให้เราไป เขาจะขยายแผนที่เรื่อยๆ เห็นด้านขวาไหมเนี่ย หญ้าเรียบๆอย่างนี้เขาก็ยังไม่ได้ใส่ต้นไม้อะไรเพิ่มนะฮะ ผมชอบตัวเกมนี้มันมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งตรงที่ทางเดินเนี้ยมันไม่เหมือนพวก DayZ อะที่แบบว่า โหเดินเดินเดินอยู่ในป่าอย่างเดียวที่แบบว่าเราต้องมองแต่ไกลเลยอะไรเงี้ย คือมันแบบถนนหลักๆถนนย่อยๆอย่างเงี้ยที่ผมเดินอยู่เนี่ยมันโหมันเก็บรายละเอียดดีเหมือนกันนะ ชอบตรงนี้แหละ เนี่ยทางเดินอะไรมันดูโคตรชนบท <laughs> มันชนบทมากๆฮะ นะฮะ ตัวเกมตอนแรกนะตอนที่ผมซื้อมาครั้งแรกมันมีจะเรียกว่า Zombie ก็ไม่ใช่นะมันจะเป็น mutant นะมนุษย์กลายพันธุ์นะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเอาออกไปตัดออกไปก่อนนะฮะ มันก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆเป็นคนนะฮะคล้ายๆคน แต่ว่ามือจะเป็นนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเหมือนมือมันจะขาดแต่ว่ามันจะใส่แบบดาบแหลมๆอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เราก็เน้นอาศัยเข้ามาในบ้านนะ อย่างบ้านหลังนี้ไม่มีประตูเอามีนี่ใช่ไหมมีเราควรจะปิดนะ เนี่ยการปิดประตูมันมีเสียงนะ เนี่ย คนเรามันจะตายก็ตรงปิดประตูเนี่ยในเกมเนี่ยนะ คือมันเนี่ยเปิดอะไรเงี้ยมันเสียงมันดังมากฮะเนี่ยโอ้โหเสียงแม่งดังกว่ากูเปิดจริงๆอีก <laughs> คือแบบว่า หลายครั้งแล้วที่ผมฆ่าคนในเกมนี้ได้ นะ รู้สึกจะหลุดหรืออะไร เมื่อกี้มันไปกดเผยกดโดน F9 อ่ะมา อยู่ในบ้านนี่รู้สึกใช้มู FPS น่าจะรูทของได้ง่ายกว่านะของในเกมนี้มันไม่ใช่เป็นแบบเงาเงาสีขอบฟ้าๆเหมือนใน ที่เราเห็นในพวกแบบว่าวอซีหรืออะไรอย่างงี้นะไม่ได้หาง่ายนะเราต้องเอาเมาส์ไปจ่อเลยครับอย่างเงี้ยกระเป๋าต้องเอาไปจ่ออย่างเงี้ยถ้าเรากดตัว G ที่กระเป๋ามันก็จะโชว์ด้วยกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่าไม่มี เราจะเปลี่ยนไปทำไมในเมื่อกระเป๋าเราดีอยู่แล้วดีกว่าด้วยนะ ใหญ่กว่า นะครับ บ้านรู้สึกผมจะรู้แต่บ้านที่แบบทรงซ้ำๆกันนะเนี่ยหลายครั้งที่ผมฆ่าคนในเกมนี้ได้ก็ตรงที่มันเปิดประตูมาเนี่ยนะเราเข้าบ้านทุกครั้งเราต้องปิดประตูนะปิดประตูปุ๊บ เรารู้ไปเถอะหรือเราจะด่าใครก็ได้พอได้ยินเสียงประตูเปิดเท่านั้นแหละครับนั่นแหละ คือมันมาแล้ว คนนั่นเองนะเราก็หาที่หลบในบ้าน หลังเล็กๆนี้ได้เลยเพราะว่าการเข้าบ้านหลังนี้มันเข้าได้แค่ทางเดียว มันตีกระจก ไม่ได้ นะตอนนี้นะ คือแค่ Pre-Alpha ก็รายละเอียดผมว่าเยอะนะ พูดอันนี้ไม่ได้พูดตรงๆผมว่าไม่ แค่อันนี้แค่ Pre-Alpha ว่ารายละเอียดแม่งดีกว่าตอนที่ผมเล่น Nether ตอนมันอัลฟาในขณะเดียวกันอะไรอย่างนี้ซะอีก <laughs> คือมันรูปแบบมันดูดีอะ และอีกอย่างผมดูแล้ว map เกมมันดูเหมือนแบบว่า คือแบบว่ามันดูแทบมันจะไม่เหมือนกับโอ้โหเจอค้อนมันแทบจะไม่เหมือนกับว่าเกม อันนี้อะไรวะ เสื้ออ๋อไม่ต้องใส่อะเสื้อช่องมันน้อยคือตัวเกมนี้มัน ดูแบบว่าพื้นที่มันดู map มันดูแบบโอ้มีหนูด้วยเว้ย คือ map แผนที่เกมนี้มันดูแบบว่า เหมือนเกมแบบว่า single play มากกว่าเนี่ย อะไรเนี่ย I have weapon stay away <laughs> ด้านซ้ายเขาก็คุยกันนะ อันนี้เปิดประตู เปิดประตู ปิดประตู เนี่ยจะทำอะไรก็ต้องอย่างเงี้ย แต่ถามว่าผมเข้ามาอย่างนี้เสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะ แต่ผมชัวร์ผมมั่นใจพอว่าแถวนี้ไม่มีคน ถ้าไม่มั่นใจก็หยิบปืนขึ้นมานะฮะ แล้วดูเสียงเดินเราดิ ตอกแตกตอกแตก โอ้โหโคตร คือแบบ <laughs> ไม่ต้องใส่หูฟังมันก็ได้ยินอ่ะ ยิ่งเซนส์จากการเล่นเคาน์เตอร์มานี่ยิ่งช่วยได้โคตรเยอะ แต่เกมนี้โห คือการกระทำอะไรของเรามัน อ่ะ เปิดตู้เย็นได้ด้วยนะ อย่างงี้ เปิดด้านนี้ได้ด้วยนะ รายละเอียดเขาเยอะ มีของอะไรให้เก็บไหม ไม่มี ปิดให้หน่อย ปิดไปแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวมีคนเข้ามาจะได้มารู้ให้มันเสียเวลาได้เล่นนะ โอ้โห โอ้ย เอา ชิบหาย จะ ติด ตัวเกมนะ ดูของสิ คือเราต้องดูดีๆเลยเกมเนี้ย ของนี่ถ้าดูไม่ดีนี่แม่ง แบบ หายผ่านตาไปได้ไวมากอะของ ผมแทบจะแบบหากระสุนไม่เจอกระสุนแม็กมันเล็กมากนะ แล้วบ้านแม่งมีหลายหลังอีก โอ้โห วิ ทำไมประตูเปิด ทำไมประตูเปิด หรือว่ามีคนออกไป เอามีกระเป๋าด้วยนะ กระเป๋ากลางนะ และตอนนี้ใหญ่สุดคือมีแค่3ช่อง 3แถว 3คูณ นะ 3แถว ทำไมประตูมันเปิดวะ ปิดไว้ก่อน เริ่มอันตรายแล้ว อันตราย อันตราย มึงหลบในนี้ป่าวะ หลบในนี้ <laughs> เราต้องดูดีๆแล้วเนี่ย ประตูเปิดอย่างนี้นี่น่ากลัวนะ แมปมันเล็กมากครับ ณ ตอนนี้ ดูจากแผนที่ก็นี่ครับ กดชิปเทปขึ้นมา ไม่รู้ว่าที่ผมถ่ายคลิปมันจะเห็นป่าวะ ไม่รู้มันจะเห็นป่ะนะ เนี่ย เผื่ออาจจะเห็นไหม <laughs> กดชิปแท็บขึ้นมา โอ้โห เนี่ย แมปมันมีอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ผมรู้สึกว่าผมจะอยู่แถวๆข้างล่างเนี่ย แถบเนี่ย แถบข้างล่างนี้ น่าจะประมาณนี้ ขวาล่าง ขวาล่างนะ ต้องถือปืนแล้วว่ะ แม่ง อยู่ดีมาเจอประตูเปิดเองอย่างนี้ มาเปิดแบบเปิดค้างไว้อย่างนี้นะ อันตราย แล้วแถวนี้บ้านแม่งเยอะชิบหาย นั่นไง เปิดอีกบานนึงแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นคนก่อนที่มารู้แน่นอนเลย รู้สึกว่าผมจะเดินผ่านเขาไปด้วยแล้วมั้ง เขามาเขาเปิดประตูทุกบาน ผมก็ปิดประตูให้เขาทุกบานนะ เรามีมารยาทนะ มันไม่ใช่อะไรหรอก เราต้องนะ เราต้อง ระวังตัวไว้ นี่เจอโซดา กินไม่ได้อีก แป๊บสลี แป๊บสลี เนี่ย สำหรับตอนนี้ที่เล่น Alpha Pre-Alpha มานี่แทบไม่ต้องกลัวเรื่องการหาของคือของเต็มได้ง่ายมาก ของ Full ได้ง่ายมาก คือแบบ ตายปุ๊บไม่แคร์หาบ้านอีก 3-4 หลังเดี๋ยวก็เจอกระเป๋านู่นนี่นั่นให้ใส่ละ ศึกหลังนี้ยิ่งไม่มีอะไรเลยนะ อุ้ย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  ตัวเกมตอนนี้ Pre-Alpha นะ ยังมีระบบอย่างหนึ่งนะที่ผมว่าต้องรีบปรับปรุงโดยด่วนนะที่เป็น Pre-Alpha เนี่ย คือแม่ง CPU กินเยอะมากครับ กินโคตรโคตรเยอะครับ โคตรเยอะ จากธรรมดา CPU อยู่ที่ธรรมดาไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ มันกินไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เข้าเกมเนี้ย กิน 99% คือด้านขวาหน้าเดสก์ท็อปของผมเนี่ยมันจะโชว์เลยว่ามันกินไปกี่เปอร์เซ็นต์แบบ โอ้โห ชิบหาย กูมี CPU เท่าไหร่ก็ไม่พอให้มึงกินหรอกมั้งเนี่ย ประมาณนั้นนะฮะ ผมว่าผมไม่อยากเสียเวลามา loot ของพวกนี้แล้ว เราต้องวิ่งสำรวจแล้วล่ะ โอ้ย มีกระดูกด้วย <laughs> มันจะมึนหน่อยนะ อยู่ในบ้านเนี่ย เวลาหันไปหันมาเนี่ย ผมก็ยังยอมแล้วว่าผมก็มึนเหมือนกันเนี่ย เราต้องไปถนนแล้วล่ะ อันนี้เป็นทางถนนดินนะ ไปทางถนนหลัก อุ้ย ทำไมประตูมึงเปิดกันขนาดนี้วะ อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไร ประตูเปิดอย่างนี้นี่แม่ง ใจไม่ดีอะ ทางที่ดีเราควรจะไปจากที่นี่ดีกว่าฮะ และตอนนี้ผมว่ามันไม่มี Zombie นะ ไม่น่าจะมีมนุษย์กลายพันธุ์ที่ผมบอก เพราะว่าเหมือนเขาตัดออกไปก่อน และอัปแพทนี่รู้สึกอัปเดตเรื่อยๆเลยเนี่ย ปรับปรุงนู่นนี่นั่นหน่อย เพิ่มเซิร์ฟเวอร์นี่นั่นนิดนึง อนาคตคาดว่าน่าจะมีเซิร์ฟแถวสิงคโปร์นะ ให้เราเล่นแบบไม่ lag กัน แต่ทำไมโอ้โห คือสำหรับคนที่แม่งไม่มีของนี่มาตรงนี้ผมว่าแม่ง นะ ของมีให้เก็บเพียบ แล้วจะบอกเกมนี้อย่างหนึ่ง ผม คือแบบผมยอมกับเกมนี้แม่ง คอนเทนเนอร์แม่งเปิดได้ อ้าว ไอ้เหี้ยนี่มันคอนเทนเนอร์หลอกไอ้สัส โอ้ย จะเปิดโชว์ให้ซะหน่อย เปิดดูให้ซะหน่อย โอ้ยนี่มัน โอ้โห โอ้เจอขวานนี้แล้ว มันตู้คอนเทนเนอร์เกมนี้ถ้าเห็นอยู่เนี่ย แนะนำให้ลองเปิดเข้าไปนะ อาจจะเจออะไรอยู่ใครอยู่ข้างในก็ได้นะ <laughs> เป็นที่ที่ผมหลบบ่อย เจอแม็กกระสุนครับ พี่ แม็ก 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 เฮ้ย แม็ก แม็กยาว แม็กยาวด้วยนะฮะ ไหนลองทิ้งแม็กนี้สิ หนูอยากได้ เอาแล้วแม็กนั้นกูโยนทิ้งไปใช่ไหมเก็บมา แม็กยาวด้วยนะแม็กยาวนะเคยเห็นแม็กยาวสูงสุดปืนพกนะแค่ปืนพกแม่งมี33นัด วิ่งไปแล้วเสียเวลาแล้ว มันจะมาเก็บตรงนี้มันอยากได้ที่ไหน แม็กยาว ตัวเกมคาดว่าอนาคตก็จะน่าจะมียานพาหนะมาให้เราขับเลยนะฮะ จากที่ดูคลิป ฝรั่งเบต้ามาโอ้เจอเต็นท์ พวกนั้นเขาทำอะไร คนไม่ค่อยชิไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ในเกมนี้เจอคนก็ แรกๆเราก็ช่วยเหลือกันไปบางคนมันมาก็สาดยิงชิบหายเลยเราก็ต้องยิงสู้มันนะ ยิ่งในตอนนี้ไอ้มนุษย์กลายพันธุ์ยิ่งไม่มีมันยิ่งรูทกันสบายใจเลยไม่ต้องกลัวอะไรเลย คือของมันเราแทบจะไม่จำเป็นต้องหา นี่คือมาเล่นให้ดูนะครับ มาบอกว่าเกมเป็นยังไงอันนี้ป้าผมปรับโลสุดเลยนะ โลได้เท่าที่ทำได้เพราะว่าเกมแม่งกินสเปคกว่า DayZ Standalone โอ้โห สังเกตได้ด้านขวาด้านซ้ายของผมมันจะโล่งๆ เพราะว่าเหมือนเขายังตกแต่งด่านยังไม่เสร็จนะแมปแผนที่ยังไม่เสร็จ หันซ้ายหันขวา วิ่งตรงไป ฉีกนะเกมนี้ว่ายน้ำได้ ว่ายน้ำได้มันว่ายโชว์เลยว่ายโชว์ แม่น้ำสายหลักๆมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่สายนะถ้าดูดีๆดูในแมปเนี่ย มันจะมีอยู่แค่3ทางเองนะแม่น้ำดูดีๆรู้สึกว่าผมน่าจะอยู่แถวๆนี้มั่งแม่น้ำจากด้านขวาล่าง ถ้าผมว่ายตรงไปนี่คือมันจะเจอกันเป็นจุดนัดพบกันได้เลยนะอยู่แม่น้ำแถวไหนฮะ เพราะแม่น้ำเกมนี้มันตอนแรกมันยังไม่มี มันมีอยู่แค่นี้ฮะ แต่หากันง่ายอยู่ เพราะแต่ละที่มันมีโอ้ยมีปลาด้วยเว้ยเพิ่งเคยเห็นเพราะแต่ละที่มันจะมีจุดเด่นของมันอยู่นะในเกมนี้ สะพานอย่างเงี้ย บางเมืองก็จะเป็นฟาร์มเลยอะไรเงี้ย รอยเท้าเนี่ยโอ้โหเก็บรายละเอียดดี เกมนี้อ๋อ Pre-Alpha อยู่ที่ราคา 459 บาทนะฮะ 419 บาทไทย Steam นะฮะ วิมีวิเล็กแมว แมวหรือกระรอกวะกระรอกกระรอกกระรอก ทำอะไรกับมันไม่ได้นะรู้สึกน่าจะยังทำอะไรกับมันไม่ได้ ไม่อยากยิงตอนนี้เดี๋ยวโป้งป้างขึ้นมา <laughs> คนแถวนี้มันรู้ตัวชิบหายเลยนะครับ ตัวเกมจะออกแนวกันดารกันดารหน่อยนะทางเดินมันจะมีทางเดินให้เราเดินหลายสายฮะ เดินไป ทางแม่น้ำริมแม่น้ำทางดินทางพื้นถนนเรียบๆอะไรก็แล้วแต่คนอยากจะเดินนะ ผมแนะนำว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเดินลอกเขาอะไรมากก็ได้ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้มันไม่ค่อย ถึงขั้นเซียนโหดอะไรเหมือนวอซีที่แบบโอ้โหขนาดนั้น เราเจอบ้านเล็กบ้านน้อยนะเราต้องเข้าไป get out of here ออกไปไกลส้นตีนนะไม่ใช่ เข้าไปดู อะไรที่ห้ามที่ชอบเลย เข้ามามันบอกให้ get out of here กูไม่น่าจะเข้ามาเลยมันไม่มีอะไรเลยฮะ โอ้โห บรรยากาศเกมก็ได้อยู่อะ ตอนนี้ก็น่าเช้าน่า10 โมงแล้วมั้งเนี่ยอุ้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 ย อุ้ย อุ้ยเชี่ยอุ้ย โอ้โห มันมาจากไหนวะ โอ้โหนะฮะตายโชว์ซะด้วยนะคลิปนี้มันจะครบไปไหนยิงไม่ทันได้เท่าไหร่คือโดนตีมาเมื่อกี้ผมยังไม่รู้เลยผมนึกว่าผมโดนยิงแม่งต่อยกูชัด โอ้ ยังมึนๆอยู่เลย โอ้ย ก็นะฮะมันคงได้ของผมไปนะไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะกด respawn ใหม่ ก็เดี๋ยว เราก็คงจะนะ น่าจะมี part หน้านะรอถ้าเกมอัปเดตเยอะๆกว่านี้ก็หาอะไรสนใจน่าสนใจมาผมจะเอามาให้ดูอีกทีนะ ก็นะ เสียดายของนิดหน่อยนะเหลือไฟฉายตากบ ไฟฉายกับนี่ฮะ เนี่ย ตายโชว์คลิปเลย <laughs> นะฮะ โอเค โดนต่อยตายส้นตีนมากครับ คือมันโดนต่อยมาหันซ้ายหันขวาไม่รู้ไงว่าอยู่ไหนแล้วเราดันไปกดมุมมอง FPS เนี่ย มัวเห็นมือมันหันได้แบบว่าไม่ทันน่ะ ต่อยตอนไหนมึงใจกล้ามากต่อยโอ้โห แม่งถ้าต่อย 2-3 ทีตายแม่ง ยังงงๆใช่ไหม นี่มาหันมากูรู้เลยมึงต่อยกูตาย <laughs> กูนี่เจ็บใจเลย นะฮะแล้ววันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับผม ไปละ